อาอาอาโอ
อาโนะอาโนะ
อาโอ
อาโนะ
คางคกอะนะ
ผมผมชื่ออาโนะครับผมชื่ออาโนะครับพี่
คางคก
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ เรียกคางคกก็ได้น่ะถ้าอยากเรียกน่ะ
ไอ้หนูคางคก
ได้ไอ้ลุงหัวขาว พี่ใส่หน้ากากทำไมพี่ใส่หน้ากากทำไมพื้นที่ใส่หน้ากากครับตรงเนี้ย แต่เด็กกับแบ๊กคนนี้ครับเด็กกับแบ๊กคนนี้เป็นคนตั้งกฎเมื่อกี้ ให้ตดให้ฟังมันอ่ะ
อย่า เนี่ย
พี่อ่านยังพี่อ่านป้ายยังอ่านป้ายฟังยังจู้จี้เรื่องมากลากไปตบหลังอู่น่ะ พี่อย่าจู้จี้นะพี่อย่าจู้จี้นะ
ถ้าพูดมากก็ ก็ตบเหมือนกันนะ
ไปงั้นเอาไอ้ ชุดชมพูเนี่ยไปก่อนเลย
ทำธุระ
ไปแล้วครับทิ้งเด็กเลย
เอ้ย เฮ้ยสายเสีย เออทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะ เอาตัวเองแล้วนะ ไอ้ไอ้แก
แต่เราอะเป็นไงบ้างประสบการณ์แบ็คลิส แบ็คลิสชั่น
เขิน
คนแรก
เฮ้ยให้คิวข้าวไอ
คอนเทนต์ปะล่ะแบ็คลิสเลยเนี่ยคอนเทนต์ไหม
คาเทสสุดๆเลยน่ะ แบ็คลิสคนแรกแบบเขินๆแบบโอ้ ร้านคนตังเมืองจริง
โอ้เพิ่งไปเสียโต๊ะมาเนี่ยเกือบแสน
อ้าวดูจะบอกว่าป๋าลุงไข่มาเล่นโต๊ะ
อะไรเนี่ยไม่ไปทำการทำงานนะฟ้องนะ
อ้าวโดนทิ้งอ่ะไม่มีรถกลับแล้วนะ
ใครทิ้ง
ใครทิ้งอ่ะ
ไอ้แก่หัวขาวแก๊งลองตุกนะไอ้รถคันเนี้ยเขาบอกไอ้เด็กค้างเขาทิ้งไว้เนี่ยแหละ
โอเค โอเค ค่อยๆเดินกลับนะ
เอ้า
อ่าโอเค
คิดว่าจะไปส่งหลานอ่ะ เอา
ไม่ใช่
อ้าวมีคนควักอาวุธน่ะ อ๋อไม่ใช่ไปฉาย ไม่
อ่านี่นี่ไอเดียดีเลยลุงมีไอเดียเสนอ
อะไรเหรอ
ถ้าเรียกลูกค้าได้ลุงให้เคสละสิบบาท
กี่บาทเหรอ
นี่ตรงนู้นไปยืนข้างหน้า ตรงป้ายเลย
ตัวป้ายเลยเหรอ
ใช่ลูกค้าปุ๊บหนูวิ่งนำลูกค้ามาเลยถ้าหนูนำลูกค้ามาปุ๊บลุงให้สิบบาทเลย
ไอเค พี่ชาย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 พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
เอาไง
พี่พี่ขับตามผมมาครับพี่พี่ครับไปนี่ครับไปนี่ครับไปนี่ครับพี่ พี่ครับพี่ครับเข้ามาเลยครับ พี่ขับตามผมมาครับพี่ครับขับมาครับขับมาครับขับมาครับมาเลยมาเลยครับพี่ พี่ทำอะไรครับ พี่รักเราไหมครับคุณลุงคุณลุง เรียกเคสมาแล้วเรียกเคสมาแล้วลูกค้าลูกค้าลูกค้า
เปาโลซ่อมเบ้า
ทำไมอ่ะมีอะไรกัน
ซัดรถอะไรเคส
ถามไหมว่าซ่อมเบ้า
พี่เช็ดรถก็ได้ครับพี่
ไม่อะ
เอ้ยลุงโคบี้ทำงานครับลุงโคบี้ให้เคสละสิบบาทครับ
ลูกค้าเขาไม่เอาลูกค้าเขาไม่
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับช่วยผมหน่อยก็ไม่ได้ครับใช่ครับใช่ครับเอาน้องครับ ช่วยผมหน่อยครับพี่ครับ
เอาไปไปรับหน่อยไปไป
โคโยโคโยเร็ว
รับเคสหน่อยรับเคสมอไซค์รับเคสมอไซค์
พี่สาวทำอะไรครับพี่สาวพี่สาวทำอะไรครับ
ค่ะ
ทำรถทำรถทำรถครับทำรถทำรถ ไอ้
ทำอะไร
อาโนอาโนนับแล้วมา
นับอะไรลุงหนึ่งสองแล้วสองคันแล้ว
ลูกลูกค้าอ่ายี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว
ยี่สิบยี่สิบ
ทีเดียว
เอาใจยี่สิบละ ขอบคุณมากนะครับพี่สาวที่มาใช้บริการช่างครับ มาเยอะๆนะครับหนูได้เคสละสิบบาทนะช่วยคุณลุงทำงานนะ
โอเคครับได้ค่ะสิบบาทได้หรอ
สิบบาทเลยมาคุณลุงเป็นคนน่ารักนะ
อ๋อใช่ค่ะ
เมื่อวานก็แบ็คลิสต์หลานไปชั่วโมงนึงนะ พี่สาวบายนะเฮ้ยเฮ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับซ่อมรถใช่ไหมครับ
ไม่ซ่อมครับ
อ้าวพี่ช่วยช่วยล้างรถหน่อยได้ไหมครับ เอามาเลยครับมาเลยครับตามมาเลยครับ โฮโยโฮโยเคสที่สี่มาแล้วเคสที่สี่สี่สิบ
สี่สี่
ล้างรถล้างรถครับพี่สาวล้างรถครับไม่ซ่อมพี่สาวล้างรถครับ ใช่ พี่ครับพี่ครับ ซ่อมรถไหมครับพี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับซ่อมรถไหมครับซ่อมรถไหมครับล้างรถไหมครับ โอเคครับมาเลยครับตามมาเลยครับ ตามมาครับเบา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 พี่เบาเบาเบา โฮโยโฮโยเคสที่ห้ามาแล้วนะ
ไม่ขยับด้วยโอ้ย
คุณเยอะคุณเยอะ มาช่วยซับบริการสร้างหน่อยสิคุณลุงเขาพี่ให้โน้ตเคสละสิบบาทนะ
อ๋อตกใจหมดว่าเบอร์ใครพี่หนีตำรวจอยู่เมื่อกี้
อ้าวพี่ตำรวจอยู่เหรอ
ใช่
ไอ้ใช่ใช่พี่ว่างพี่อย่าลืมมาใช้บริการล้างรถนะ
จ้าจ้า
ขอบคุณนะ เฮ้ยป้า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  ป้าป้าซ่อมรถป้าซ่อมรถป้าซ่อมรถล้างรถให้ป้าป้าหนูด้วยล้างรถซ่อมรถด้วยครับล้างรถซ่อมรถด้วยครับ
มีแก๊งไหมครับ
เค
โอ้ยไม่มีครับ
เค เคสที่สิบสองแล้วป้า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  ซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับล้างรถด้วยอุ้ยอุ้ยอีกเคสนึงอีกเคสนึง พี่เอิมพี่เอิมพี่เอิม โอเคเคสที่สิบสาม ล้างรถครับล้างรถล้างรถซ่อมรถเลยครับคนนี้ครับ โคยง โคยงโคยงเคสที่สิบสามแล้วครับ
โอเค
สิบสามสิบสามครับโทรตามทุกคนเลยครับ
ครับ
แต่โคบี้
ครับครับลุง
เอาม้าให้ลูกเรากินเหรอ ฮะ
เฮ้ยผมให้งานผมจ้างงานน้อง
ม้าชัดๆเลยเนี่ย
ให้งานทำให้
อ่าพี่
เดี๋ยวนี้เราขายม้าแล้วเหรอ
ไม่หนูเรียกเคสอยู่เรียกเคสให้เนี่ยปึ้มเลยสิบสามคน
ได้ลองทำงานในลุง
อันนี้เรียกทำงานเหรอ
ใช่ใช่หนูไป
ได้เปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อหัวเลยเนี่ย
สิบบาทแน่ค่ะสิบบาทแหละป๊าป๊า คันละสิบบาทนะต่อเคสนะไปยืนเต้นเรียกลูกค้าหน้าร้านแล้วก็เข้ามาส่งลูกค้าอย่างนี้นะ แล้วหน้าที่ต่อแป๊บนึงป๊าป๊า พี่มีหวานใจยัง
ฮะ
สนใจมาลำบากกับหนูหน้าอู่ไหม
โอ้ ยังไม่มีครับ
อ้าวไม่เหรอถ้าไม่มีมาลำบากด้วยกันก็ได้นะ
ใช่
พี่เขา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 
ไอ้เหี้ยมึงเคยถูกรางวัลที่หนึ่งไหมที่ไม่รู้จักใครอ่ะถูกรางวัลที่หนึ่งอะฮะอะไรนะอะไรหูอื้อ
พี่ครับ
อะไรนะ
พี่ครับ
ฮะอะไรนะ
ผมผ่านทะเบียนรถพี่แล้วครับพี่
ทำไมรถมันเก็บเสียงดีจังวะพี่ไม่ได้ยินอะไรข้างนอก
พี่ครับพี่ครับ
เย็นดีกระจกมันกันเสียง
แอร์ก็เย็น
ใช่ กระจกมาสองชั้นไง
เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่วิทยุไม่ดีเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่มันมันมันไม่ค่อยจูนขึ้นประเทศไทยไงรถ
อะไรวะ
พี่ครับ พี่อย่าพลาดมาหน้าอู่นะครับ
เฮ้ยไหว้พระยังวะนครไปหาซื้อพวงมาลัยเลย
ไปเถอะไปไหนก็ไปเถอะไปไปไป เอออาคาระปะฟา อยากให้เธอได้ขี่ ผามีวิตามิน มาดากีคอแฟ
ของแพง
อ๋อขอแพ้ขอแพ้เอออาคายะปะฟาเออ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 อยากให้เธอได้ขี่ ไม่มีเพลงจริงนี่ โอ้ย ทำงานเหนื่อยหิวข้าวแล้วนะขอข้าวหน่อยอ่ะมีข้าว หนูต้องมีค่าข้าวด้วยน่ะ
เมื่อกี้เพิ่งให้ไปเองสี่ร้อย
ไม่ใช่ข้าวเอาข้าวไม่เอาตังค์อ่ะเอาข้าวน่ะ มันจะระเบิดอ่ะ
ติดอันนี้ติดลุงอยู่แปดสิบนะ
อะไรอ่ะ
ข้าวสี่ร้อยไง
มั่ว
โอ้
ข้าวข้าวใหม่ด้วยนะอันนี้ข้าวใหม่ด้วยทำมากับมือเลยอ่ะ
ได้รถได้ครึ่ง
ติดลุงอยู่แปดคันนะตอนนี้แปดคันนะติดลุงอยู่
ยุง
หัวหมอจัด
อ๋อทำฟรีดินะ ไม่น่าโทรเรียกคนอื่นมาเลย อ๋อเดี๋ยวโทรบอกทุกคนก่อนว่าไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องช่วยละ ให้แบบไปฟาร์มไปทำอะไรกันเต็มที่เลย
แปดคันนะ
โอ้โห สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับจอดรถทางนู้นครับจอดรถใครอ่ะโอ้
ช่าง จะเอาแบบเก็บตังค์กันเองแล้ว
ทั้งเมืองทั้งเมืองมีมีคนเดียวที่เรียกลุงว่าพี่
คือพี่มอร์นิ่งเหรอ
ใช่
จริงเหรอครับพี่เลส
อืม เอาสะกดสูตรกูลุกเลย
พี่เลสคะ พี่เลสจ๋า
ทำอะไรลุงไม่ได้หรอก
พี่เลส
ทำอะไรลุงไม่ได้
พี่เลส
ทำอะไรลุงไม่ได้
พี่เลส
เฉย
โดนแบล็คลิสต์เมื่อวานหนูเลยต้องบำเพ็ญประโยชน์นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ทิ้งน้ำแล้วก็ไปเผา
หนูทำที่ท่าไหนโดนแบล็คลิสต์
กดเคสบ่อยนะ
กดเคสบ่อย
แต่หนูจะไปกดเคสหมอบ้างนะมีพี่ชายแนะนำมาว่าหนูต้องเอาทุกทุกอย่างนะหนูต้องเก็บไว้
ตำรวจยังอ่ะ
ยังน่ะ
อืมตำรวจต้องเข้าเข้าแล้ว
ไม่ได้หรอกตำรวจเขารักหนูจะตายนะทั้งสอนอเลยนะ
ผิดนิ้ว
น่ารักครับขยันนะทำงานให้ลุงชั่วโมงครึ่งไม่คิดตังค์สักบาท
โอ้
เอาข้าวจานเดียวเอง
ไม่ไม่ต้องแบบลุงไม่ต้องพูดเลยใช่ไหม
ลุงก็ลุงขี้โกหกอ่ะลุงบอกว่าลุงจะให้ตังค์เคสละสิบบาทหนูหาให้ตั้งสี่สิบกว่าเคสโอ้พี่ครับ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 ตามดูเลยครับ ไอ้เหี้ย
ช่วยงานลุงใหม่นะ
ได้พรุ่งนี้มาช่วยน่ะ
โอเคโอเคข้าวหนึ่งจานเหมือนเดิม
ลุงพรุ่งนี้ขอตังค์เถอะขอร้อง